จะมาดูเศรษฐกิจโลกกันว่าตอนนี้ขุมกำลังที่ประเทศมหาอำนาจกำลังจับมือรวมตัวกันอยู่เนี่ยมีใครกันบ้างแล้วไทยอยู่ตรงไหนหรือเราก็ครบได้หมดนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันอาจารย์สมชายภคภาสวิวัฒน์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ
ค่ะ อ่ะ ก็เอาเอาอัปเดตล่าสุดก่อนที่ไทยมีความร่วมมือกับกลุ่ม BRICS ใช่ไหมคะ เป็นเป็นความคืบหน้ายังไงบ้างคะอาจารย์
ยังครับยังครับ สมัครเท่านั้นเอง
สมัครอ๋อหมายถึงว่าเราอยากเติมตัว T เข้าไปเหรอในคำว่า
สมัครเท่านั้นเองครับ
BRICS เนี่ยนะ
เราอยากจะเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้มีสมาชิกเนี่ย BRICS เนี่ยเก้าประเทศ
ค่ะ
จริงๆเริ่มต้นครั้งแรกสองร้อยเก้ามีสี่ประเทศ
อ่าฮะ
นะครับ BRICS ก็ชื่อ BRICS ก็คือตัว B ก็คืออะไรครับบราซิล R ก็คือรัสเซีย I ก็คืออินเดีย C ก็คือจีน ประชุมครั้งแรกสองร้อยเก้า
อืม
สองพัน สองพันเก้า
ค่ะ
ปีต่อมาแอฟริกาใต้เข้าไปเป็นห้าประเทศ
ค่ะ
ก็เป็น BRICS เติม S นะฮะแล้วก็ในปีที่แล้วที่มีการประชุมครั้งที่สิบห้านะครับที่ทางด้านของแอฟริกา
อืม อืม
ก็มีการเชิญนะครับ
อืม
มีคนเชิญประเชิญทั้งหมดหกประเทศ
อืม
นะครับมาเป็นสมาชิก
อืม
เราก็หกประเทศนี้ก็จะมีอะไรครับก็จะมีเรื่องของเอ่อ United Arab Emirates
อืม
เอธิโอเปียอียิปต์อิหร่านซาอุดิอาระเบียและทางด้านอาร์เจนตินาปรากฏว่ามันมีการเลือกตั้งในอาร์เจนตินาปรากฏว่าผู้นำคนใหม่ซึ่งเป็นมิเรยนะครับทางด้านพรรคใหม่ถอนตัวออกไม่ยอมเข้าร่วมทั้งทั้งที่ได้รับเชิญแล้วก็จะตอบรับเพราะฉะนั้นไม่มีอาร์เจนตินาส่วนซาอุดิอาระเบียนั้นยังไม่ได้ตอบรับครับอันนี้ฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะเพราะว่าผมไม่อ่านบทความของของของบางกระทรวงนะครับเขียนลงไปว่าซาอุดิอาระเบียเป็นสมาชิกยังครับซาอุดิอาระเบียได้รับเชิญและตอนแรกทำท่าจะเข้าแต่ตอนหลังเขายังยังไม่ยอมรับเพียงแต่ว่ากำลังพิจารณาอยู่หนึ่งในเหตุผลก็เพราะว่าเขาคิดว่าการเข้าไปสู่
อ่า
BRICS เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเป็นการรวมกลุ่มเพื่อต่อต้านลักษณะของอเมริกาเขาก็เลยคิดว่ายังนะยังยังรักษาท่าทียังไม่ยอมเข้าเพราะว่าอาจจะไปกระทบอันนี้ขณะนี้จึงมีทั้งหมดสมาชิกเก้าประเทศไม่มีซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียเพียงแต่ว่ายังคงพิจารณาอยู่เท่านั้นเองทีนี้ในจำนวนของประเทศที่สมัครซึ่งไทยอยู่ในนั้นนะฮะตอนนี้มีสิบสี่ประเทศ
อ่า โอเค ค่ะ อืมต่อ
นะครับบางแห่งเขียนไว้สิบห้าแต่ถ้าที่ผมดูแล้วมีสิบสี่ก็มีประเทศไทย
กัน อ่า
นะครับแล้วก็นอกจากประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนก็จะมีเวียดนามครับนะฮะนะฮะแล้วก็เวียดนามนะครับ
แปลกใจ
แล้วก็อินโดนีเซียนะครับอันนี้อยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ประเทศอื่นนะฮะก็จะเป็นพวกอะไรเวเนซุเอลาโบลิเวียนะครับบังกลาเทศอัลจีเรีย เบลารุส คูเวต เซเนกัล เยเมน ทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ เพราะฉะนั้นในกรณีก็คือ
ค่ะ
เป็นสมาชิก เก้า ประเทศ แล้วก็อาจจะมีประเทศที่แสดงความสนใจ
ค่ะ
นะครับออกมาเป็นสิบนะฮะฟังดูและตื่นเต้นมาก แต่ว่าจริงๆตอนนี้สมาชิกทั้งหมด เก้า ประเทศครับ
ค่ะ แต่พอได้เป็น
นะฮะ
member แล้วดียังไงเหมือน sport club polo club ไม่เข้าไปแล้วได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างคะ
ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว BRICS เนี่ยนะฮะมันเป็นการรวมกันแบบหลวมๆมาก
อ่ะ
กำเนิดของมันเนี่ยจริงๆเป็นเริ่มต้นในปี สองพันหนึ่ง ถ้าใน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 โอนิลถ้าจะไม่ในในโอนิลนะครับเจมโอนิลเนี่ยเป็นประธานของการดูแลทางด้านทรัพย์สินของ โกลแมนแซก นะครับก็คิดว่าสี่ประเทศเนี่ยที่ตะกี้ผมได้พูดถึงยังไม่ได้รวมแอฟริกาเนี่ยเป็นสี่ประเทศที่น่าลงทุนคือพูดง่ายมองในแง่ว่าน่าไปซื้อทรัพย์สินลงทุนโดยตรงหรือลงทุนโดยหุ้นก็เลยเสนอว่าเฮ้ยสี่ประเทศเนี่ยน่าสนใจนะ
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นโกลแมนแซกก็มีการตั้งกองทุนไปลงทุนในสี่ประเทศนี้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือแค่นั้นเองครับแต่ตอนหลังนั้นสี่ประเทศที่ผมได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็ไปคุยกันในในสหประชาชาติว่าเฮ้ย เรามารวมกันเป็น BRICS ดีไหมเพราะฉะนั้นก็เลยจุดเริ่มต้นเนี่ยกำเนิดขึ้นในปี สองพันเก้า นะครับโดยไม่มีแอฟริกาตอนหลังจากนั้นแอฟริกาเข้ามาเป็นเป็นประเทศที่ห้าในปีสิบจนกระทั่งทุกวันนี้ผมขอเรียนว่าการรวมกลุ่มนั้นยังมีลักษณะที่พูดง่ายไม่ค่อยมีอะไร มากมายเท่าไหร่
อืม
สิ่งที่เป็นที่น่าสนใจก็คืออันแรกเลย มีการจัดตั้งนะครับเขาเรียก สมัยก่อนก็เรียก BRICS Bank จริงๆตอนนี้ก็เลยก็คือ Development Bank อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คล้ายๆว่าเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาแข่งหรือว่ามาชดเชยกับ ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank อันนี้ที่หนึ่งนะครับ สองมีการตั้งมีการอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า Pay นะครับมีลักษณะของการ สนับสนุนช่วยเหลือในการใช้ดิจิทัลในการจ่ายเงินแต่ว่าถ้าไม่ใช่ใช้จ่ายเงินในลักษณะใช้เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับ Pay Platform เนี่ยนะครับเป็นการจ่ายเงินให้มันเร็วขึ้นระหว่างประเทศสมาชิกแต่จ่ายเป็นเงินของสกุลแต่ว่า จ่ายโดยใช้ตัวแอปตัวนี้อันนี้ที่สอง
อืม
สามมีการร่างของด้านสถิติอันนี้รวมกันนะฮะทำเรื่องเกี่ยวกับสถิติของประเทศต่างๆเหล่านี้แต่ที่น่าสนใจจนกระทั่งเป็นที่ฮือฮากันมากก็คือว่าประเทศเหล่านี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับมีความรู้สึกต้องการที่จะอะไรครับลดอิทธิพลของดอลลาร์ลง อันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นทุกประเทศนะครับจะมีความรู้สึกว่าดอลลาร์เนี่ยมันโดดเด่นมากแล้วก็อะไรครับมันก็ทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยมีประเด็นปัญหานะครับเพราะถูกเล่นงานแล้วก็บทบาทต่างๆคนก็ต้องการที่จะลดบทบาทของดอลลาร์ลงอันนี้นะครับแต่โดยเฉพาะสองประเทศที่ต้องการที่จะเล่นงานดอลลาร์หนักหนึ่งในประเทศนั้นก็คือรัสเซียและจีนนะครับโดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยตั้งแต่ปี
โอ้ ค่ะ อืม อืม
สองพัน สิบสี่ นะครับมีการ บุกทางด้านไครเมียนะฮะตอนนั้นรัสเซียก็เริ่มที่จะอะไรครับถูกแรงกดดันนะครับจากทางด้านของนี่มากขึ้นและยิ่งมีสงครามทางด้านกับยูเครนอันนี้ยิ่งเห็นชัดว่าถูกเล่นงานโดยหนักและหนึ่งในนั้นก็พบว่าบทบาทของดอลลาร์ลงเนี่ยนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกเล่นงานนะครับยึดทรัพย์สินจนกระทั่งเนี่ยวันที่วันนี้เราคุยกันนะนะฮะใน
อืม
จี เจ็ด เนี่ยมีการประชุมที่ทางด้านของอิตาลีที่เมืองปูเยียหนึ่งในนั้นก็คือว่าจะเอาเงินที่ยึดกับทางด้านรัสเซียมาเนี่ยฮะตัวเลขประมาณสามแสนล้านใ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 นยุโรปนะฮะ เอ่อเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาจ่ายเพื่อที่จะมาจ่ายเงินกู้นะครับ จ่ายเงินกู้เนี่ยนะครับ ตัวเลข ห้าหมื่น ล้านนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังคุยกันอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นรัสเซียนะครับก็กับจีนต้องการที่จะอะไรครับ
อืม
ลดบทบาทของดอลลาร์ลง de-dollarization อันนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น ทีนี้พอน่าตื่นเต้นกันมาตูมปั๊บก็มีการปีที่แล้วก็มีการพูดกันนำนองว่าเฮ้ย นะฮะจะมีการ ทำให้เกิดเงินสกุลบริก นะครับเงินสกุลมีการพูดกันเยอะแยะถึงสกุลบริกแต่ผมขอเรียนว่าคำว่าเงินสกุลบริกเนี่ยมันเกิดไม่ได้หรอกครับนะครับในแง่ของทางด้านของเศรษฐศาสตร์นะครับความหมายก็คือว่าหนึ่งถ้าจะทำเงินสกุลบริกเปรียบเหมือนกับดอลลาร์
อืม
นะครับที่เป็นเงินสกุลที่เงินสำรองระหว่างประเทศที่ใช้กันทั่วไปอันนี้ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยฮะมันเกิดขึ้นมาได้เพราะข้อตกลงเบรตตันวูดส์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หลักเกณฑ์ของมันก็คือว่าอเมริกาสมัยนั้นมีทองเพียงพอที่จะนั่นรองรับว่าใครไม่พอใจดอลลาร์ทุกๆสามสิบห้าดอลลาร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นทองได้นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาจะเป็นรับประกันแต่พอ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอเมริกาไม่มีทองแล้วเกลี้ยงหมดเพราะฉะนั้นขอยกเลิกข้อตกลงเบรตตันวูดส์เพราะหลังจากนั้นเงินดอลลาร์ก็ไม่ได้ผูกกับทองทองแต่ดอลลาร์ยังเป็นเงินที่เขาใช้ในเงินสำรองเงินการค้าก็เป็นที่ยอมรับแต่ที่สำคัญก็คือว่าการจะทำอย่างนั้นได้นะครับหมายความว่าจะมี ในระยะแรกที่เกิดข้อตกลงเบรตตันวูดส์เนี่ย ทุกประเทศที่รวมกันเนี่ยนะครับหรือเบรตตันวูดส์จะมี fix อัตราแลกเปลี่ยนตายตัวกับดอลลาร์เมืองไทยสมัยตอนนั้นอาจารย์นั่นอยู่ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทต่อดอลลาร์ทุกประเทศนะครับ fix เอาไว้แล้วก็
ค่ะ
fix กับดอลลาร์ในกรณีนี้แล้วถ้าหากในกรณีนี้นะครับก็คือว่า ถ้าจะทำเป็นบริกถามเลยครับว่ามันจะต้องสมมติว่าคนไม่พอใจเงิน เงินดอลลาร์ก็หันมาบอกอเมริกาแบงก์ชาติอเมริกาก็บอกเฮ้ยผมคืนทองคุณไปนะครับแต่ในกรณีนี้ถามเลยครับว่าบริกนั้นนะประกอบด้วยห้าธนาคารกลางถ้ายังไม่ได้รวมสี่ประเทศใหม่นะฮะแต่ละประเทศเนี่ยมันพูดง่ายก็อยู่ในสถานะที่ลำบากก็เหมือนจีนเพราะฉะนั้นถามเลยครับว่าถ้าเกิดคนไม่เชื่อใจในเงินสกุลบริกนะครับเอาของมาคืนถามว่าบางประเทศเนี่ยมีปัญหาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดจะเอาเงินสำรองมาจ่ายได้ยังไงถามว่าประเทศอื่นจ่ายเป็นไปไม่ได้เลยแล้ว
อืม
fix ด้วยกันนะฮะให้ fix เหมือนดอลลาร์ fix กับอัตราแลกเปลี่ยน fix เงินอะไรครับเงินหยวนกับเงินรูเบิลของของรัสเซียกับทางด้านของอะไรครับทางด้านของบราซิลเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนี้ไม่ต้องพูดถึง
อืม ค่ะ
ทางที่สองยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ทำเป็นแบบเงินสกุลยูโร กฎเกณฑ์ของเงินสกุลยูโรผมพูดง่ายๆจะต้องมีแบงก์ชาติอันเดียวกัน ยี่สิบเจ็ด ประเทศมีแบงก์ชาติ ยี่สิบเจ็ด ประเทศอยู่ในสหภาพยุโรปมีเพียง ยี่สิบ ประเทศที่อยู่ในอยู่ในเงินสกุลยูโรอีกเจ็ดประเทศยังไม่ได้อยู่เลยเพราะว่าต้องมีแบงก์ชาติเดียวกัน fix อัตราแลกเปลี่ยนเหมือนเท่ากับศูนย์ถามเลยว่าไอ้ประเทศห้าประเทศเนี่ยซึ่งแต่ละประเทศก็แตกต่างเยอะแถมจีนกับอินเดียก็ไม่ได้ญาติดีกันเท่าไหร่จะทำได้ไง impossible เพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ BRICS ที่เรากำลังพูดถึงที่อันนี้ความเป็นไปได้สูงที่ขณะนี้ทางด้านรัสเซียกับจีนผลักดันจะเป็น BRICS แบบนี้ฮะก็คือว่าเป็นลักษณะของการพัฒนาแบบเดียวกับที่ใน ไอ เอ็ม เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาเรียก Special Drawing Right ภาษาไทยก็คือสิทธิในการ สิทธิในการถอนเงินเป็นพิเศษซึ่งในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเนื่องจากสภาพคล่องในโลกเนี่ยมันมันมันลำบากมากทองก็ไม่พอดอลลาร์ก็ไม่พอก็เลยพัฒนาไอ้ตัว Special Drawing เป็นเงินสำรองแต่เงินนี้ไม่ใช่เป็นเงินอย่างที่เราเข้าใจนะฮะเป็นเขาเรียกว่าหน่วยทางด้านบัญชีเอามาตัดบัญชีแล้วก็อยู่ในสำรองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางด้าน BRICS ในการประชุมที่วันตุลาคมที่จะถึงเนี่ยที่รัสเซียจะผลักดันจะมาทางด้านนี้มากกว่านะก็คือผลักดันว่าเป็นไปได้ไหมเพราะนี่คุยกันมานานพอสมควรหลายปีทำเป็นแบบ special drawing right ในกรณีนี้ก็คือไม่ใช่เป็นเงินสกุล reserve แต่เขาเรียกอันนี้ว่า reserve เอ่อ reserve currency แต่ไม่ใช่เป็นเงินสกุลแบบที่เราเข้าใจในเงินยูโรหรือดอลลาร์ไม่ใช่นะครับเป็นแล้วก็เป็นเงินประเภทอย่างนี้นะครับมันไม่ได้ใช้จ่ายกันเอกชนหรือไงเป็นเงินที่เขาตามมาจ่ายก็เรียกว่าอะไรโอนเป็นเงินสำรองส่วนหนึ่งโอนบัญชีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุยกันมานานแต่ยังไม่สำเร็จไม่ใช่ของง่ายนะเพราะว่ามันจะต้องเป็นประเทศต่างๆเนี่ยรวมกันเป็นตะกร้าอย่างใน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยอย่างในตะกร้าที่เป็น ทางด้าน Special Drawing Right เนี่ยอเมริกามีสัดส่วน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยูโรเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่ ยี่สิบ กว่าจีนประมาณ สิบ กว่าหลังจากนั้นก็จะมีเงินปอนด์กับทางด้านของอะไรครับตัวเยนเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขณะนี้รวมกัน เก้า ประเทศ จะมีตะกร้าขึ้นมาได้อยู่มากมายขนาดไหนเพราะขณะนี้มันยังไม่คุยคุยกันอยู่ยังไม่ได้ไปไปไปไกลเท่าไหร่คุยกันมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ขอเรียนว่ามันไม่ได้หมายความว่า BRICS เป็นแบบที่เราบอกเออคือเป็นเงินดอลลาร์หรือทางด้านไม่ใช่ครับที่มีการกับอีกอันหนึ่งที่มีการคุยกันและนี่เป็นไปได้รับกันไปแล้วเขาเรียกว่าลดบทบาทดอลลาร์ลงด้วยการใช้เงินสกุลของสมาชิกจ่ายซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้มัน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 มีอยู่แล้วและเป็นไปได้กับอีกอันหนึ่งก็คือจะจ่ายเงินออกมาลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดิจิทัลแต่ไม่ใช่เป็นเงินดิจิทัลเดียวกันนะฮะมันเป็นไม่ได้แต่หมายความว่าถ้าหากว่าเราจะจ่ายจ่ายเป็นดิจิทัลหยวนหรือไม่ก็ดิจิทัลรูเบิลอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขามาคุยกันเพราะฉะนั้นนี้คือความตื่นเต้นเพราะว่ามีการรวมกันเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆทางด้านของอะไรครับ BRICS นะครับ มีบทบาทน้อยมากและอย่าลืมนะฮะ
ค่ะ
BRICS นั้นไม่ได้ตั้งเป้าและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็น
อืม
เอฟ ที เอ เขตการค้าเสรีเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้มีตรงนี้นะแต่ละประเทศที่มันรวมตัวกันก็ไม่มีประโยชน์ในเรื่องของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเพราะมันมีอยู่แล้วอะเรื่องของครับและหลายประเทศเหล่านี้ก็มี เอฟ ที เอ ซึ่งกันและกันอย่างไทยก็มี เอฟ ที เอ ทวิภาคีกับจีนแถมยังมี
แล้ว
อาร์ เซ อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าสิ่งที่จะเข้าไปอันนี้น่าสนใจทำไมมีบางประเทศที่เข้าไปนี่บทบาทก็คือว่า BRICS นั้นถูกมองว่าจะเป็นเครื่องมือในการต่อรองเครื่องมือในการเขาเรียกว่าถ่วงดุลทางด้าน จี เจ็ด อ่าอันนี้เป็นถ่วงดุลกับทาง จี เจ็ด นี่ประกอบด้วยประเทศพัฒนาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นการถ่วงดุลเพราะว่า จี เจ็ด รวมกันอย่างค่อนข้างจะแน่นแฟ้นนะครับในต้องต้องการที่จะถ่วงเป็นการถ่วงดุลของประเทศที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะเขาเรียก
อืม
Global South อันนี้แหละครับที่เป็นตัวดึงให้ใครต่อใครอยากสมัครครับก็คือว่าเป็นการเข้ามาสมัครได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งจากธนาคาร BRICS แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการกับด้านความร่วมมือต่างๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเป็นเครื่องมือในการเขาหวังว่าเป็นการรวมของกลุ่มที่ต้องการต่อต้านเรื่องดอลลาร์ต้องการที่จะถ่วงดุลกับทางด้านของประเทศพัฒนาเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆสรุป
ค่ะ
BRICS กับทางด้าน จี เจ็ด เหมือนกับคู่อริกัน จี เจ็ด หมายถึงเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่รวย กับสองเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเสรีนิยม แต่ว่าทางด้าน BRICS เป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่กำลังพัฒนา นะครับกำลังประเทศเกิดใหม่แต่ว่าในบางประเทศก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบอำนาจนิยมหลายประเทศเป็นอำนาจนิยมทั้งนั้นแต่บางประเทศก็เป็นประชาธิปไตยนะครับบราซิลนะอินเดียอะไรต่างๆนั้นแต่อินเดียก็ชักชักจะเป๋ๆไปเพราะฉะนั้นแปลว่าส่วนหนึ่งเป็นการรวมกลุ่มเพื่อที่จะต่อกรหรือว่ารวมกันเพื่อที่จะถ่วงอำนาจของตัว
และ อืม อำนาจ
จี เจ็ด และโดยเฉพาะอเมริกาครับ ไม่มีความหมายเลยครับ
การก็ค่อยๆลงไปหรือเปล่าคะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประชากรมันโดยปกติก็มากอยู่แล้วคุณลองเด็กจีนกับทางด้านของอินเดียรวมกันเท่าไหร่นะครับสองพันแปดแล้ว
ก็เนี่ยก็เหนือกว่าจีน แบบโอ้โห
เออมัน
ไม่เห็นฝุ่นเลย
มันไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่า
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะรวมกันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าอะไรครับประเทศต่างๆเหล่านี้ จี ยี่สิบ สังเกตดูก็มีจีนกับทางด้านนี้อยู่รวมกันตอนนี้ชักเป๋แล้วเพราะฉะนั้นการรวมกันแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ารวมกันเสร็จอินเดียกับจีนจะซื้อขายกันปิงเปิดไปไม่ได้เพราะอันนี้มันเพียงแต่ว่าตัวเลขเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวเลขอันที่สองมีขนาดของพื้นที่เนี่ยเท่ากับ
อืม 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 อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก แล้วก็ขนาดของ จี ดี พี เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องต้องลองแต่ว่าประชากรเนี่ย
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกอ่ะนะฮะแต่ว่าพวกนี้เราสังเกตเท่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ความร่วมมือนะฮะอาจารย์จะบอกได้เลยว่าจำกัดอยู่เพียงห้าเรื่องเท่านั้นเองนะครับหนึ่งเป็นความร่วมมือในการที่จะลดบทบาทของดอลลาร์ลงอันนี้เยอะมากที่พยายามทำสองมีการร่วมมือทางด้านสถิติตัวเลขร่วมกันในการพิมพ์นะอ่าฮะสามการร่วมมือทางด้านของการจ่ายเงินที่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
pay
อืม
payment กับสี่นะครับเป็นการร่วมมืออีกด้านหนึ่งก็คือ ทางด้านตกตกลงตอนแรกว่าจะมีการสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น ความเชื่อมโยงทางโดนใช้ ใต้น้ำเนี่ยเชื่อมโยงด้านโทรคมนาคมซึ่งปรากฏว่าคุยกันสิบปีนะฮะจนประมาณนี้ยังสร้างยังไม่เริ่มสร้างมากมายเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นประโยชน์มากจริงๆจะเป็นเรื่องของธนาคารเพื่อการพัฒนาไอ้ตัว
ค่ะ
Development Bank แต่ก็ตัวเลขจริงๆก็ยังห่างไกลจากตัว ไอ เอ็ม เอฟ มากเลยครับแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะมีการพยายามที่จะมาคุยกันอีกหลายเรื่องซึ่งหนีไม่พ้นดูที่ว่าประเทศต่างตอนนี้เก้าประเทศจะเห็นด้วยตรงกันได้ขนาดไหนอย่าไปพูดถึงอีกหน่อยเพิ่มขึ้นนะยิ่งมีมากนะยิ่งความแตกต่างอินเดียกับจีนผมยกตัวอย่างไม่กี่ปีมาเนี่ยคุยกันอยู่ใน
อืม อืม
BRICS อินเดียกับจีนก็ทะเลาะกันแล้วเพราะว่าอินเดียก็บอกเฮ้ยอยากให้มีการเช็คสักหน่อยว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ยตกลงมันมาจากประเทศจีนหรือเปล่าจีนบอกเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องมาขอขออะไรต่างแค่นี้เขาพอแล้วแล้วจีนกับอินเดียก็ไม่ได้เป็นญาติดีกันเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือว่าในห้าประเทศนี้จีนกับรัสเซียนะครับโดยเฉพาะรัสเซียก็จะต่อต้านทางด้านทางด้านตะวันตกเพราะว่ามีปัญหาจีนก็
เออ
อเมริกาอยู่ในลักษณะแต่ไม่แรงเท่ากับนั้นแต่อีกสามประเทศเช่นอะไรบราซิลก็มีการค้าขายกับจีนกับอเมริกาอย่างมากมายมหาศาลใช้ดอลลาร์นั้น
ใช่ด้วย
ทางด้านอินเดียก็ใช่เพราะฉะนั้นแอฟริกาก็ยังเป็นประเทศเล็กเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะมีทิศทางไปในทางเดียวกันแต่สิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือต้องการลดบทบาทดอลลาร์ต้องการถ่วงดุลบทบาทของตะวันตก
อืม
จี เจ็ด อันนี้ก็เป็นการรวมกันในสิ่งที่ระหว่างไม่ใช่มองเห็นสิ่งที่ร่วมกันแต่มองเห็นสิ่งที่นะต้องการคัดค้านร่วมกันอันนี้คือบทบาทของตัว
อืม
G จี เจ็ดครับตัวบทบาทของอะไรครับของตัว
ชัดเจนเลย ถูกไหม
BRICS ครับ ครับ
ค่ะอ่ะแล้วไทยเราก็ global south แน่ๆเนาะกำลังพัฒนาเนี่ยก็ดีนะถ้าเรามีเพื่อนช่วยกันร่วมคานอำนาจกับ ประเทศพัฒนาแล้ว การพัฒ
มันก็จะมีปัญหาเดี๋ยวลองคิดดู
ปัญหาคือ
ด้านหนึ่งนะครับประเทศรัฐบาลบอกว่าเราจะเป็นกลาง
เออ
นะครับเพราะว่าอเมริกากำลังดำเนินมาตรการอันหนึ่งเขาเรียกว่า friendshoring จะไปลงทุนในประเทศที่เขาเป็นมิตรเพราะฉะนั้นในกรณีซาอุดิอาระเบียทำท่าจะออกเข้าไปใน
ค่ะ
BRICS พอถึงจุดนั้นยังไม่กล้าเข้า
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องมาคิดดูว่าถ้าเราสมมติว่าเรายังไม่ได้เข้านะฮะยังอีกอีกนานเพราะว่านี้เพียงแต่สมัคร
อืม อืม
นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเข้านะครับถึงจุดหนึ่งถามว่าอเมริกาก็จะมองเราว่าเฮ้ยเราเป็นมิตรหรือเปล่า นะครับแต่ขณะนี้เขายังไม่ได้มองว่าไทยเป็นมิตรแต่มองเวียดนามเป็นมิตรนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการลงทุนในประเทศเวียดนามอินเดียเป็นมิตรนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันอยู่ตรงที่ว่าทั้งอินเดียนะฮะทั้งด้านของอะไรครับเวียดนามที่สมัครเข้านะครับยังยังไม่ได้เข้า
อืม อืม
กับทางด้านของอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่พูดง่ายนะครับมีบทบาทสำคัญที่อเมริกา ต้องเกรง นะครับในเกรงอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ใน จี ยี่สิบ เวียดนามก็เป็นส่วนหนึ่งที่อเมริกาต้องการอยู่ในอินโด ของเราไม่ได้อยู่ในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องมาคิดอยู่สิว่าไอ้บทบาทอันเนี้ยเหมือนกับซาอุดิอาระเบียตอนแรกจะเข้าไปแล้วก็ตอนนี้ชะงักอยู่กำลังพิจารณาเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าพอเข้าไปปั๊บไอ้เรื่องที่จะมีการค้าการลงทุนนะมันไม่ได้เกิดหรอกครับเพราะว่าการค้าการลงทุนเนี่ยพวกเราก็มีกับเขาอยู่แล้วยกเว้นว่ามันมี เอฟ ที เอ แต่ เอฟ ที เอ ก็เกิดไม่ได้นะครับห้าประเทศนี้ยังไม่กล้าที่จะมี เอฟ ที เอ ซึ่งกันและกันเลยไอ้ห้าประเทศที่ตั้งขึ้นมาตอนแรกอ่ะยิ่งเก้าประเทศเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นในกรณีไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ เอฟ ที เอ และพวกเราก็มี เอฟ ที เอ ทวิภาคีกับอินเดียแล้วก็มีทวิภาคีกับจีนก็มีแถมจีนยังมีความสัมพันธ์กับเราแล้วอาครับทางด้าน อาร์เซป นะครับเรื่องของอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นไอ้ที่หวังว่าจะเกิดการค้าการลงทุนมันไม่ใช่เรามีอยู่แล้วครับนะครับเข้าใจผิดครับนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือถ้ามันมาคุยกันเรื่องของ มาตรการที่เกี่ยวข้องกับโรคต่างๆเราอาจจะมีความร่วมมือซึ่งกันและกันเรื่องของโลกร้อนเรื่องของอะไรครับเรื่องของโรคติดต่อหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆหรือบางทีเป็นเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยกับทางตะวันตกแต่กรณีอาจจะเรียกว่ามีการร่วมกันแต่การที่จะมีความเห็นร่วมกันไม่ใช่ของง่ายเพราะว่ายิ่งประเทศนะครับยิ่งมีสมาชิกเยอะโอกาสจะเกิดเอกภาพเนี่ยยิ่งมากยากและประเทศเหล่านี้ความแตกต่างกันเยอะพอสมควรถ้าเราเห็นเพราะฉะนั้นส่วนที่จะบอกได้อยู่อย่างเป็นการรวมกลุ่มของ
ค่ะ
Global South เพื่อที่จะอะไรครับฐานอำนาจแต่เอาเข้าจริงๆในแง่ปฏิบัติยังไม่ออกมาเป็นเด่นชัดเท่าไหร่ยกเว้นอย่างเดียวฉันไม่ชอบคุณฉันเกลียดไอ้ตัวดอลลาร์อันนี้เหมือนกันเป๊ะครับแต่ออกมาเป็นรูปธรรมยังไม่ได้เกิดเลยครับ
อ่างั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นจะไปพหุไปทวิภาคีกับใครเป็นเรื่องๆไปก็น่าจะดีกว่าที่เราเอาตัวเองไป
ไม่ไม่ขนาดขณะนี้เรามีอยู่แล้วหนูเรามีอยู่แล้วพอมีอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของ
อยู่ในนั้น เออ
BRICS ไม่ได้ช่วยให้เรามากมายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
โอเคค่ะงั้นก็ชัดเจนงั้นเราก็ยืนมองทั้งสองฝั่งต่อไปก่อนช่วงนี้นะ <laughs> เออ
ครับตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่า ของเราก็คงจะมีประโยชน์อันหนึ่งก็คือตอนนี้มันเห่อกันจริงนะครับแต่ขณะเดียวกันมาถึงจุดหนึ่งเพราะผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่ปีปีนี้จะเป็นปีที่สิบหกแล้วเพราะจะมีการประชุมเดือนตุลาที่รัสเซียรัสเซียตอนนี้ก็เป็นโหมโรงใหญ่เลยโดยเฉพาะบทบาทในการที่จะสร้างเขาเรียกว่าเงินสำรองนะครับอันนี้ความเป็นไปได้มีก็คือทำเป็นเงินสำรองแต่ไม่ใช่เขาเรียก
อืม อืม
unit of account ภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็น currency unit of account ก็คือหน่วยบัญชีที่มีการตัดมีการเรียกว่าอะไรครับหักลบในในในเงินสำรองอันนี้ใช่ครับที่กำลังทำอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ออกมาเป็นเงินสกุลเดียวกันแบบ
ค่ะ
ยูโร หรือมีการใช้เป็นเงิน BRICS เป็นแบบดอลลาร์อันนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ
มันยากมาก
ถ้าเป็นส่วนตรงนี้นะขนาดตอนนี้ทำมาหลายปีแล้วยังไม่ได้เกิดเลยแต่ต้องมาดูก่อนอยู่ว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหนแต่ส่วนที่จะประกาศขึ้นมาได้ชวนมากคือจะมีการพัฒนาร่วมมือทางด้านของอะไรครับ การจ่ายการ payment การ
อืม
การค้าขายโดยจะใช้เงินสกุลของประเทศสมาชิกซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีอยู่แล้วและกำลังทำให้มันเข้มข้นขึ้นกับใช้ดิจิทัล นะครับในการช่วยในการเรื่องของ payment ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ที่ที่คงจะเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้นครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ ที่มาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะทั้ง BRICS และ G เซเว่น นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุยกัน
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จี เจ็ด ก็เริ่มวันนี้นะคะ สิบสาม มิถุนายนเนี่ยหลายเจ้าผู้นำแต่ละประเทศก็ไปถึงอิตาลีแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็มองกันว่าน่าจะคุยกันเรื่อง รัสเซียยูเครนนะประเด็นนี้นะ แล้วก็เรื่องอิสราเอลฮามาสแน่นอนนะคะ ไปจนถึงประเด็นการเปลี่ยนผ่านเชื้อเพลิงฟอสซิลให้ไปเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็อีกประเทศที่มีปัญหาตรงกัน เอออีกประเด็นที่มีปัญหาตรงกันในหลายประเทศก็คือผู้อพยพ อืมค่ะ และเทคโนโลยี เอ ไอ โอ้เต็มไปหมดนะคะ